สวัสดีเพื่อนเพื่อนช่องยายมาพาเลาะ มื้อนี้สิพาไปเบิงพ่อใหญ่ดูขัดเอ่อขุดคลองใส่ไก่เนาะพี่น้องเนาะ ขุดไปเรื่อยๆเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาต้นไม้มาปลูกเสริมตอนนี้ตัดหญ้าออกแล้วพี่น้อง ตัดหญ้าออกแล้วมันสิเห็นแถวต้นต้นบักพร้าวน้ำหอมเนาะแต่กี้มันจะบ่เห็นป่ามันหกพี่น้องตอนนี้ ป่ามันพ่อใหญ่ดูตัดหญ้าออกแล้วมันก็ รู้สึกว่าสิเห็นแถวต้นบักพร้าวแล้วเด้พี่น้อง บริเวณหน้ายายมาพาเลาะเนาะ ไปเบิ่งกันนะคะพ่อใหญ่ดูขุดคลองใส่ไก่หอดได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบริเวณ คลองใส่ไก่พ่อใหญ่ดูพี่น้อง หุ่นขุดทวนทวนอยู่หุ่น เนื้อที่สิบสี่ไร่ที่ยายเฮ็ดคลิปให้เบิ่งตอนนั้น คลิปที่แล้วยายพาไปเบิ่งต้นง่าเนาะ วิธีเก็บง่าพ่อใหญ่ดูเก็บง่า คลิปนี้สิพามาเบิงขุดคลองใส่ไก่พี่น้อง คลองใส่ไก่พ่อใหญ่ดู นี่สามคลอง ฝนใหญ่กะสิมาพี่น้องเอ้ยสิท่านได้ถ่ายคลิป สิท่านได้แล้วบ่นี่ ท่านได้แล้วบ่พี่น้องโอ้ยเบิ่งเขาหน้าย่ายงามบ่พี่น้อง เขาก็งามงามเบิ่งแน่อยากงามคักอยากงามแน่เขาก็ได้ พุ่น สวดเจงเพ่งอยู่พุ่นพี่น้อง ต้นบักฮุงมะละกออยู่กลางอยู่กลางทงพุ่นก็มีเนาะ อยู่นี่ก็มีพี่น้อง มะละกอ บักม่วงแก้วขมิ้น รอดทุกต้นเลยพี่น้องเอามาปลูกไว้ คลองใส่ไก่ กว้าง เดี๋ยวเฮาสิไปสอบถามพ่อใหญ่ดูว่าขนาดคลองใส่ไก่ เล่าเฮ็ดกว้างส่ำใดเล่าสิเอาเลิกส่ำใดพี่น้อง ไปถามพ่อใหญ่ดูเบิ่ง ลูกลาไปอันลุยน้ำเฮ็ดหยังขึ้นมาแม่บักนักรบร้อยแผล โอ้ยมันเป็นน้ำได้นั่นลูก ไปได้ก็ไปน้ำ บริการร้อยล้านนี่ก็ได้ โอ้ย อันนี้ก็สิเป็นบักพริกเด้อพี่น้อง บักพริก ปลูก ซับระวังมะม่วงแก้วขมิ้น ปีนานยายคิดว่าสิได้กินหน่วยแล้วแหละนี่มะม่วงแก้วขมิ้นนี่พี่น้อง ปลูกว่างเดือน เดือนใดฮื้อเท่าเดือนตุลาบ่เหรอ เดือนตุลาเด้เนาะเฮาไปเอาต้นบักม่วงแก้วขมิ้นมาปลูกน่ะเนาะ ปลูกเดือนตุลานี่พี่น้อง เดือนตุลาประมาณวันที่ห้าที่หกตุลายายจำได้อยู่ยายไปเอาเนาะ กับบักพร้าวเดือนตุลาปลูกเดือนตุลาวันที่หกตุลาคม ไปเอาไปเอาต้นไม้วันที่หกตุลาคมวันที่เจ็ด พ่อใหญ่ดูขุด ปลูกเลยทั้งบักพร้าว ทั้งบักพร้าวน้ำหอมทั้งบักม่วงแก้วขมิ้นเนาะ นี่ มาสอบถาม นี่พี่น้องคลองนี่ คลองนี่ความกว้างเท่าใดนี่พ่อใหญ่ดู
ความกว้างเมตรยี่
กว้างเมตรยี่บ่
แมน
ความเลิกเด้บัดนี้
ความลึกบ่ทันได้พอเทีย
บ่ตอนนี้ได้จักเส้นแล้ว
ประมาณสี่สิบ
โอ้พ่อใหญ่ดูแล้วว่าสี่สิบว่าซั่นพี่น้อง
สิแล้วอีกจักน้อยอยู่ดอก
บ่
สิเอาอีกจักยี่สิบอยู่ดอก
อืม สิเฮ็ดสะพานข้ามอย่างดีอย่างงามเลยล่ะบัดติ
แมนสิเอาดินตัวนี้ ปรับไปพุ่นแล้วก็สิให้ตัวนี้สิได้ก้นปลูกผักพร้อม
อืม
เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วยามใดก็สร้างมัน
โอ้ โอ
บ่ฟ้าวเพราะว่าเฮ็ดโครงสร้างไว้ปีหน้าเขาจั่งสิเฮ็ดโครงใส่ไก่น่ะ
้ อืม อืม
เตรียมไว้ซื่อๆดอก
ปีนี้เฮ็ดโครงสร้างไว้ซื่อๆแล้วก็สิปรับดินให้มันงามตาจักหน่อย
แม่น ว่าซั่นล่ะ
อืม ตัวนั้นขุดได้เลิกปานใดแล้ว เดี๋ยวพี่น้องสิพามาเบิ่ง
เดี๋ยวเราก็บ่พอเที่ยสิได้เฮ็ดอีกอยู่
สิพามาเบิ่งคลองนี่
ให้น้ำแห้งก่อน
อันนี้คลองที่สองเด้พี่น้องคลองนั้นคลองแรก
มันสิเป็นซี่โครงบ่ได้ทั้งพุ่นพร้อม
มันสิเป็นสี่คลอง นี่คลองยาวทั้งสาม นี่พี่น้อง น้ำออกบ่ออีกตั้งหากเห็นบ่พี่น้อง เห็นน้ำออกบ่อบ่ไหลลุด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 พูนนะ พูนนะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง น้ำไหลเห็นบ่พี่น้อง น้ำมันออกบ่อ มันไหล น้ำออกบ่อ พูดล่ะพี่น้องจนไปฮอดพุ่น แล้วว่าเราสิปรับดินหมองนวลๆนี่ไปใส่ให้หมองมันต่ำๆให้มันงามมาสั่น บักพร้าวน้ำหอมเห็นแถวเราได้พี่น้อง นี่เห็นแถวบักพร้าวน้ำหอมแต่กี้มันหกเนาะเราเอาหญ้าบ่ทันพี่น้องไปฮอดพุ่นเด้ไปฮอดพุ่นเด้พี่น้องอันนี้ก็หกเนาะบ่ทันได้เอาหญ้าเนาะ อ่ามาเอาที่ละตอนก่อนมาเอาตอนนี้ก่อนพี่น้องตอนเฮ็ดคลองใส่ไก่นี่ พอเฮาเอาหญ้าออกแล้ว มันก็เห็นแถวบักพร้าวน้ำหอมมันก็งามเด้แหละพี่น้องเนาะ แถวบักพร้าวน้ำหอม นี่แถวที่สองอันนั้นแถวแรกอันนี้แถวที่สองพี่น้องพ่อใหญ่ดูเลยเอาอัน ฝรั่งกิมจูว่าซั่นเพิ่นว่า ฝรั่งกิมจูมาปลูก มาปลูกแซมต้นอันต้นบักพร้าวพี่น้อง นี่ ฝรั่งกิมจูสามต้นเนาะ พาไปเบิ่งฝรั่งกิมจูพี่น้อง พี่น้องเบิ่งมันแตกตา ถ้าเบิ่งมันสีเป็นจังใดยายเอามาแต่ตลาดนัดมื้อนั้นเนาะเอามาปลูกถ้าเบิ่งมันสีอัน จักเดือนพี่น้องมันค่อยสิได้กินหน่วย ทดลองกันเบิ่งเนาะ อันนี้พี่น้องพ่อใหญ่ดูเพิ่นยกโคกไว้เห็นบ่มันจมน้ำเนาะ บักพร้าวก็จมน้ำคือกันเด้พี่น้อง แต่ว่ายามแล้งบัดแห้งแห้งเด้บัดนี้สูบน้ำใส่เบิดมือก็บ่นั่น ดินมันก็เป็นดินแปลกอยู่คือกันพี่น้อง นี่แหละก็สาเหตุที่พ่อใหญ่ดูสิได้ขุดคลองใส่ไก่ เพราะว่ามันน้ำมันมาโหงต้นบักพร้าวน้ำหอมเนาะ มันก็เป็นแบบนี้พี่น้อง มันแฉะไปเลยเด้นี่ นี่ นี่อันนี้ก็ยกโคกคือกันพี่น้องฝรั่งกิมจูถ้าเบิ่งมันสิรอดบ่พี่น้องมาลุ้นนำกันกับยายเนาะ เฮาเป็นเกษตรมือใหม่เด้อพี่น้อง ยายหาแต่มาลงมือเฮ็ดวังเขาแล้วเนาะ เฮ็ดเฮือนแล้ว ออกพรรษาปุ๊บขนคว้ามาเลยพี่น้อง ขนคว้ามานอนอยู่พี่เนาะนี่นอนอยู่กระท่อมน้อยๆนี่มุงสังกะสียายอยู่นี่ พากันมานอนอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มานอนอยู่นี่ออกพรรษาปุ๊บขนของมาเลยมานอนเลยเนาะ มาอยู่พี่ แล้วก็เข้าแล้วปุ๊บ ก็พากันเอาดินไปถมบ้านที่ปลูกไม้นั่นพี่น้องถมด่วนปลูกด่วนเลยแบบ ถมเดียวนั่นแล้วกับ ยกบ้านเลยพี่น้อง นี่บ่ได้เฮ็ดเป็นโดนเป็นนั่นอีหยังเด้ ก็เลยเป็นเกษตรมือใหม่ล่ะพี่น้องลองผิดลองถูกลองเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดบักพร้าวน้ำหอมเฮา บักม่วงแก้วขมิ้นอยู่แถวนั้นก็เป็นสองแถวเด้พี่น้องเป็นสองเลาะสองสองแถวเนาะ แล้วก็ เอาไปไว้นำขอบสาน้ำพี่น้องขอบสาหน่วยนั่นเนาะ พอยังดูสิเฮ็ดคลองใส่ไก่ให้งามๆมาสั่นแล้วว่า เฮ็ดสะพานใส่พร้อมพะนะแล้วว่า อืมพี่น้อง คันเฮาเอาปลามาเลี้ยง เอาเอาปลามาเลี้ยงยายอยากได้บักหอยเชอรี่สีทองเนาะ มาปล่อยซะนี่มันสิเป็นจั่งใดเนาะซั่นดอกคิดว่าอยู่เด้ยายคิดอยู่เด้พี่น้อง คิดว่าอยู่ว่าถ้ามัน เฮาไอ้ เอาบักหอยเชอรี่สีทองมาปล่อยนี่มันสิเป็นจั่งใดซั่นเด้ เนื้อที่สิบสี่ไร่พี่น้องไปจนฮอดพูนล่ะจะลดพุ่น เทิงพุ่นสิเป็นข้าวโพดเป็นกล้วยเนาะ เป็นกล้วยเป็นข้าวโพดเป็นมันสำปะหลังพี่น้อง อยู่เลาะส่วนนี้สิเป็นแนวอยากแนวกิน นี่สวนหย่อมแห่งนี้สิมีเบิดสุอย่างเลยพี่น้อง อันนี้ผักแป้น อันนี้ผักนางเลิศ ผักนางเลิศอันนี้ขิงพี่น้อง ขิงอันนี้บักพริกนี่บ่อืดพี่น้องเอ้ยพุ่นแดงจึงครึงอยู่ บ่มีปัญญาฮอดสิเก็บเก็บแล้วจักสิไปตากใส่คันคันบ่มีแดดกระดำพี่น้อง อันนี้แม่นผักหูเสือพี่น้องกินกับลาบกินกับอันนั่นเนาะ ผักหูเสือนี่พี่น้อง ผักกินกับลาบ อันโซนนี่สิเป็นเครื่องคั่วดอกพี่น้อง อันนี้ใบเตย อันนี้สะระแหน่พี่น้องสะระแหน่กับท่านได้แพร่ดอกอันนี้แม่นหอมต้นหอมเนาะ เวลาเฮาสิเฮ็ดมันหกอยู่เดี๋ยวนี้ยายบ่ทันได้บ่ทันได้มาลกหญ้าให้เด้เนาะ มันก็อยากหกได้จักหน่อยพี่น้อง เฮาหลายอันเฮ็ดเอาคอยเฮ็ดกันไปจักหน่อยก็สิลงปลูกผักแล้ว รอให้ฝนเอื้อนนี่ยายก็สิลงปลูกผักแล้วพี่น้องเพราะว่าในผักก็ซื้อมาเบิดแล้ว